สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็มาเจอกับคุณครูรัชนีอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง ไตรยางค์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน เราจะมาฟังเพลงเพราะๆพร้อมกับทำท่าประกอบกันเลยนะคะ
พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์ อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พี่ฝากถงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอควร คืออักษรสูงสิบเอ็ดตัว พี่ฝากถงข้าวสารให้ฉัน และทอสันธานสอฤษีสอสาลาและขอควร คืออักษรสูงสิบเอ็ดตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่งต่อประตักดอชดาอักษรกลางมีอยู่เก้าตัว พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์อักษรสามหมู่ก็คือเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำ พยัญชนะไทยมีสี่สิบสี่ตัวแบ่งออกเป็นสามหมู่ที่เขาเรียกว่าไตรยางค์ ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว ไก่จิกเด็ก เด็กตายบนปากโอ่ง พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ยังมีอักษรต่ำก็คือที่เหลือยี่สิบสี่ตัว ฮ่า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ร้องเพลงได้ทำท่าประกอบสนุกกันไหมเอ่ย หลังจากที่สนุกกับบทเพลงแล้ว เราก็จะมาเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ เรื่องไตรยางค์ ไตรยางค์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็นสามส่วน เรียกว่าอักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่ประกอบด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ อักษรกลางมีเก้าตัวดังนี้ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง เราก็จะมาแยกกันนะคะ แยกตามนี้นะคะ ไก่ คำว่าไก่ก็ได้แก่ตัวกอไก่ คำว่าจิก ก็ได้แก่อักษร จอจาน คำว่าเด็ก ก็ได้แก่พยัญชนะ ดอเด็ก และ ดอชฎา คำว่าตายก็ได้แก่พยัญชนะตอเต่า และ ตอปะตัก คำว่าบน ได้แก่พยัญชนะบอใบไม้ คำว่าปาก ได้แก่พยัญชนะ ปอปลา โอ่ง ได้แก่พยัญชนะออ่าง คำอักษรกลาง กออินอกิน อักษรกลางตัวต่อไปนะคะ จออิกอจิก นักเรียนสะกดตามคุณครูเลยนะคะ อักษรกลางตัวต่อไปดอเด็กนะคะ ดอเอะกอเด็ก อักษรกลางตัวต่อไปตอเต่า ตอเอาเตา เตาเอกเต่า ตัวต่อไปอักษรกลางตัวบอใบไม้ ได้แก่คำว่าบออานอบานบานโทบ้าน อักษรกลางตัวต่อไปปอปาได้แก่คำว่า ปอลออาปลา อักษรกลางตัวต่อไปออ่างได้แก่คำว่าออางออางอางเอกอ่าง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวดังนี้ คุณครูก็จะมีคำมาให้นักเรียนท่องจำนะคะเพื่อจะได้จำง่ายๆว่าอักษรสูงมีตัวอะไรบ้างนะคะเอาคำแรก ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เอาต่อไปเราก็จะมาแยกนะคะว่าแต่ละคำเนี่ย จะเป็นพยัญชนะตัวอะไรบ้างนะคะเอาคำว่าผีนะคะ ได้แก่พยัญชนะ ผอผึ้ง คำว่าฝากก็คือพยัญชนะ ฝอฝา คำว่าถุงก็คือพยัญชนะ ถอถุง แล้วก็ ถอฐานนะคะต่อไปคำว่าข้าว ก็คือพยัญชนะ ขอไข่ แล้วก็พยัญชนะขอขวด คำว่าข้าว ก็ได้แก่พยัญชนะสอเสือ สอฤาษี แล้วก็ สอศาลา ต่อไปคำว่าให้ ได้แก่พยัญชนะหอหีบ คำว่าฉันได้แก่พยัญชนะชอชิง นักเรียนจำให้ได้นะคะแต่ละคำนะคะที่คุณครูบอกนะคะ นักเรียนอ่านซ้ำบ่อยๆนะคะ ต่อไป คำอักษรสูงนะคะ อักษรสูงตัวแรกคือผอผึ้ง ผออีผี อักษรสูงตัวต่อไป ฝอฝา ได้แก่คำว่าฝอโอนอฝน เป็นสระลดรูปแล้วนะคะนักเรียนนะ นักเรียนอ่านซ้ำคำนี้บ่อยๆนะคะฝอโอนอฝน อักษรสูงตัวต่อไป ถอถุง แล้วก็ถอฐานนะคะได้แก่คำว่าถออุงอถุง อักษรสูงตัวต่อไป ขอไข่ ขอขวด ได้แก่คำว่า ขอไอไข่ ไข่เอกไข่ อักษรสูงตัวต่อไป สอเสือ สอฤาษี แล้วก็สอศาลา ได้แก่คำว่า สอเอือเสือ อักษรสูงตัวต่อไป หอหีบ ได้แก่คำว่า หออีบอหีบ ตัวต่อไป ชอชิง ได้แก่คำว่า ชออีกอฉีก อักษรต่ำเดี่ยว มีสิบตัวดังนี้ ก็จะเป็นคำนะคะ ให้นักเรียนท่องจำนะคะ นักเรียนจะได้จำว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีสิบตัวอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีคำดังนี้ค่ะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม รี โลก ต่อไปเราก็จะมาแยกกันนะคะ แยกว่าแต่ละคำเนี่ยมันแทนด้วยพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ มาดูอันแรกค่ะ งู ก็คือพยัญชนะงองู ใหญ่ก็คือพยัญชนะยอผู้หญิง นอนก็คือพยัญชนะนอหนู อยู่ก็คือพยัญชนะ ยอยักษ์ ณ ก็คือพยัญชนะนอเนน ริมก็คือพยัญชนะ รอเรือ วัด ก็คือพยัญชนะ วอแหวน โม ก็คือพยัญชนะมอม้า รีก็คือพยัญชนะ รอจุฬา โลก ก็คือพยัญชนะลอลิง คำอักษรสูงนะคะ อันแรกนะคะ งองูได้แก่คำว่า งออัวงองวง คำอักษรสูงตัวต่อไปก็คือ ยอผู้หญิงได้แก่คำว่า ยออานอยาน คำอักษรสูงตัวต่อไปนอหนูได้แก่คำว่า นออำนำนำโทน้ำ อักษรสูงตัวต่อไป ยอยักษ์ได้แก่คำว่า ยออางอยาง คำอักษรสูงตัวต่อไป นอเนนได้แก่คำว่า นอเอรอเนน คำอักษรสูงตัวต่อไปก็คือรอเรือได้แก่คำว่า รออะกอรัก คำอักษรสูงตัวต่อไป วอแหวนได้แก่คำว่าวออีงอวิงวิงอีกวิ่ง คำอักษรสูงตัวต่อไป มอม้า ได้แก่คำว่ามออะนอมัน อักษรสูงตัวต่อไป รอจุราได้แก่คำว่า กออีกีรออารากีรา อักษรสูงตัวต่อไปลอลิงได้แก่คำว่าลออีงอลิง อักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัวดังนี้นะคะก็จะมีคำมาให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะเพื่อช่วยในการจำอักษรต่ำคู่ให้ครบสิบสี่ตัวดังนี้นะคะ พ่อ ขา ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ เราก็จะมาแยกแต่ละคำนะคะว่าแทนด้วยพยัญชนะตัวใดนะคะคำว่าพ่อ ได้แก่พยัญชนะพอพาน พอสำเภา คำว่าค้าแทนด้วยพยัญชนะ คอควาย คอคน แล้วก็คอระฆัง คำว่าฟันแทนด้วยพยัญชนะ ฟอฟัน คำว่าทองแทนด้วยพยัญชนะ ทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า แล้วก็ทอถุงนะคะต่อไปคำว่าซื้อแทนด้วยพยัญชนะ ซอโซ่ คำว่าช้างแทนด้วยพยัญชนะชอช้างชอกระเชอ คำว่าห่อ แทนด้วยพยัญชนะฮอนกฮูก คำอักษรสูงนะคะตัวแรก พอพาน และพอสำเภานะคะได้แก่คำว่าพอรออีกอพริก คำอักษรสูงตัวต่อไป คอควายคอคน และคอระฆังนะคะได้แก่คำว่า คอวออายอควาย คำอักษรสูง ตัวต่อไปฟอฟันได้แก่คำว่าฟอโอมอโฟม คำอักษรสูงตัวต่อไปทอทหาร ทอนางมณโฑ ทอวุเท่า ทอถุงได้แก่คำว่าทออางอทาง คำอักษรสูงตัวต่อไป ซอโซ่ ได้แก่คำว่าซอโอโซโซเอกโซ คำอักษรสูงตัวต่อไป ชอช้าง ชอกระเชอได้แก่คำว่าชออางอช้างช้างโทช้าง คำอักษรสูงตัวสุดท้ายก็คือฮอนกฮูก ได้แก่คำว่าฮอเอเฮฮออาฮา เฮฮา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เรียนจบบทเรียนเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่แล้ว นักเรียนฟังทันกันไหมคะ ฟังเข้าใจไหม ถ้าฟังไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปของเราได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่คอยแนะนำนะคะ อ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำบ่อยๆ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องอ่านได้แน่นอนค่ะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันคาบเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย